ครับสวัสดีครับคุณผมใช้คำว่าโปโป้แล้วกันนะครับเพราะว่า POPO ที่ส่งมาทางไลน์นะครับ ก็จะพยากรณ์ลายมือโดยที่ผมจะส่งเป็น คลิปลายมือไปให้ทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 3-4 คลิปที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับเรามาดู มือของคุณโปโป้เองนะครับ ที่ผมได้ภาพมานี้ จัดเข้ากลุ่มเป็นมือนักปราชญ์นะครับคำว่ามือนักปราชญ์คืออย่างนี้นะครับข้อนิ้วจะโต นะครับจะสังเกตเห็นข้อนิ้วโตแล้วก็มี <coughs> เส้นเอ็นอยู่ที่หลังมือนี่เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือลักษณะของเขาเรียกว่ามือนักปราชญ์ มือนักปราชญ์นี่คือเป็นผู้ที่มีความ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ ใช้ความคิด หนักไปในทางครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของการใช้ความคิดใช้สมองในลักษณะของการใช้ความเป็นเหตุเป็นผล เขาเรียกว่าเป็นคนที่จะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะ เตรียมการมองเหตุการณ์อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความคิด อย่างเป็นระบบระเบียบในการที่จะนำ ความคิดไปใช้ไปกระทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความ คิดที่เป็นนักปราชญ์นักปรัชญา นะครับเป็นผู้ที่ชี้นำผู้อื่นได้ในเรื่องของความคิดความอ่านต่างๆนะครับ เขาเรียกมือนักปราชญ์นะครับก็คืออย่างนั้นแหละก็สมชื่อกันว่านักปราชญ์นั่นแหละครับคือก็มีความรู้ในเชิงวิชาการ <coughs> ในความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ทีนี้เล็บ มือนี้นะครับเป็นเล็บมอง ดูจะมีส่วนเป็นใบพายอยู่ ส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีเล็บกลมๆอยู่บ้างตรงนี้ก็คือ เอาเป็นว่ามือ ความโน้มเอียงก็จะเป็นออกไปในทางใบพายนะครับ ใบพายเล็บๆก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ คำว่าคิดสร้างสรรค์นี่คือเป็นคนที่ชอบคิดชอบทดลองชอบประดิษฐ์นะครับเป็นนัก วิทยาศาสตร์เป็นนักประดิษฐ์แล้วก็มีความรู้ในเชิงช่างนะครับก็เรียกเป็นคนนักคิดนักประดิษฐ์นะครับมีความรู้ในเรื่องของ เชิงช่างต่างๆนะครับมีความสามารถในเรื่องของงานช่างต่างๆแล้วก็เป็นคนช่างคิดช่างประดิษฐ์นะครับ กลุ่มคนที่มีมือใบพายนี่ก็จะมีความเขาเรียกว่า มีความเป็นช่างอยู่ในตัวโดยธรรมชาตินะครับ ชอบดัดแปลงชอบประยุกต์ต่างๆให้เกิดประโยชน์นะครับ อันนี้คือภาพรวมของลักษณะมือเพราะฉะนั้นอาชีพการงานที่เหมาะกับมือลักษณะนี้ก็คือเป็นนักวิชาการนะครับ เป็นครูบาอาจารย์หรือคนที่ สามารถที่จะมีความคิดเป็นระบบระเบียบในการชี้นำผู้อื่นได้นะครับ หรือทำลักษณะของงานที่มันเป็นลักษณะงานเกษตรกรรมงานในเรื่องของงานช่างงานฝีมือก็ได้นะครับจริงๆแล้วก็ทำได้หลายอย่างนั่นแหละทำได้ทุกอย่างนั่นแหละเพียงแต่ว่า เป็นคนถนัดที่จะเป็นคนที่มีความ เป็นเหตุเป็นผลใช้ความคิดมี อย่างเป็นระบบระเบียบแล้วก็มีลักษณะของความเป็นช่างอยู่ในตัวด้วยนะครับ โอเคนี่คือลักษณะมือนะครับแต่ทีนี้เราเข้ามาดูในมือ <coughs> มันก็จะบอกถึงความสำเร็จแล้วก็ความเป็นไปต่างๆได้นะครับ ในมือลักษณะในมือค่อนข้างแข็งนะครับเนินในมือหรือ พื้นที่ในมือนี่ดูจะ แข็งนะครับคนมือแข็งหรือผิวในมือแข็งนี่ก็จะเป็นคนที่มีความ ขยันขันแข็งนะครับ หนักเอาเบาสู้หรือชีวิตก็ออกแบบมาให้ต้องพบกับความ ก็เรียกว่าสู้กับงานหนักได้สู้กับความยากลำบากได้นะครับไม่ใช่คนมือนิ่มๆบางๆนะครับเป็นคนมือแข็ง คนมือแข็งนี่จะเป็นคนขยันตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ ออกแบบมาให้ถูก ต้องต่อสู้กับความยากลำบากได้อย่างสบายๆนะครับ ทีนี้ ในมืออย่างนี้ก็ถือว่าปกตินะครับถือว่าปกติดีนะครับไม่มีแอ่งลึกในมือมากเกินไปนะครับ แต่มือนี้ก็ดูจะเหมือนลึกอยู่เหมือนกันนะครับคืออย่างนี้คือถ้าในมือลึกมือบางและลึกด้วยเนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า มันเหมือนดินแห้งดินแข็งอะเนาะปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยงามก็เรียกว่าโชคดีตามธรรมชาติก็อาจจะน้อยไปหน่อย ทำอะไรก็จะยากลำบากหน่อยนะครับผลตอบแทนก็จะยากหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่มือนี้ก็ ไม่ถือว่าลึกนะแต่มือก็ ถือว่ามือแข็งคนมือแข็ง ก็จะขยันขันแข็งนะครับแล้วก็ เป็นคนที่มี พลังในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองเข้าสู่ความสำเร็จได้นะครับ ส่วนความสำเร็จจะมากจะน้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นเรื่องๆไปนะครับส่วนหมายถึงว่าเส้นในมือมันจะบอกความสำเร็จต่างๆได้นะครับแล้วก็ความสุขภาพดีแล้วก็รวมถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบั้นปลายชีวิต อะไรต่างๆ เรื่องคู่เรื่องแฟนเรื่องต่างประเทศเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถดูได้จากในฝ่ามือนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปถัดไปนะครับโอเคครับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสักครู่หนึ่งครับติดตามต่อได้เลยครับ